สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงฟรีให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือน กันยายน 2564 ค่ะ มาดูเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก และก็ภาพรวมของธุรกิจนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์เรื่องของการเงินที่จะต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือมีเรื่องใด ๆ ก็ตามค่ะ เรื่องของการเงินค่ะ ขอให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีค่ะ ผู้ใหญ่ผู้รู้หรือผู้ที่ มีอาวุโสกว่านะคะ จะช่วยเรื่องของการเงินของคุณให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ในเรื่องของการงานในช่วงนี้อาจจะคิดเยอะคิดมากหรือว่าอาจจะนอนไม่หลับนะคะ อย่าเพิ่งกังวลใจไปค่ะ รักษาสุขภาพใจให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีสติมีสมาธินะคะ จะทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาเรื่องของการงานไปได้ด้วยดีค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ แนะนำว่าขอให้รักตัวเองก่อนในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ช่วงนี้อาจจะต้อง พูดกันเบาๆ หรือว่าอาศัย ความร่วมมือร่วมใจหรือว่าอยู่คนละมุมกันสักพักนะคะให้ความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวของเราไปต่อได้อย่างมีความสุขค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ โดยภาพรวมแล้วก็อาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นทำให้มันเกิดการสั่นคลอนของหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ยังโชคดีค่ะที่คุณยังเป็น คนที่สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างดี แก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ค่ะ รักษาใจรักษากายให้แข็งแรงก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้คุณยังคงมีจิตใจที่เข้มแข็งมีพลัง นะคะ พบกับอาจารย์ทันมโนธรรมนักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคล หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆติดต่อสอบถามได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะพอลิตินค่ะ อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็กาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ